อันนี้เวลาลูกค้าสมมติเขาเอารูปมาให้พิมพ์อย่างเงี้ยคุณกฤษแนะนำกระดาษที่จะใช้ด้วยไหม
ใช่เราก็จะมีแนะนำใช่เราดูรูปเขาเสร็จแล้วเราก็จะแนะนำเขาว่าเออถ้าเกิดพิมพ์กระดาษเนี่ยมันจะทำให้รูปคุณสวยขึ้นนะ
อือหือ
ชอบหรือเปล่าเราอาจจะมีการลอง test อย่างละแบบสองแบบแล้วก็มาลองเปรียบเทียบดูว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
อืมอืม อือหือ
แล้วค่อยเริ่มพิมพ์
อย่างอันนี้อันที่เห็นอันนี้คืออันนี้มันเป็นงานแบบว่าที่ถ่ายมาจากภาพสีน้ำมัน
ใช่ภาพสีน้ำมันที่ศิลปินเขาวาดครับผม
ใช่ไหมคะ อืมนี่
เขาวาดเสร็จแล้วก็คือเราก็ไปถ่ายมาแล้วมาทำมาปริ้
อือหืออือหือ
นขนาดเท่าจริง
อ๋อนี่คือขนาดเท่าจริงเลยเดี๋ยวเราขออนุญาตลุกขึ้นมาดูนิดนึง
ใช่ใช่ครับใกล้เคียงใกล้เคียง ตัวนี้ก็จะใกล้เคียงจริงครับผม
นี่ก็คือ ไหนคือถ้าเป็นกระดาษอย่างเงี้ยคือก็อย่างแนะนำเหมือนเดิมว่า ต้องให้มันแห้งก่อนที่จะเอาขึงเลยไหม
อ๋อพวกนี้จริงๆก็ครับผม inkjet โดยทั่วไปเนี่ยก่อนที่หลังจากเราพิมพ์เสร็จก่อนที่เราจะไปเข้ากรอบหรือขึงเนี่ยก็แนะนำว่าให้รอประมาณวันหนึ่ง คือเป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับแต่ถามว่าเราสามารถจับต้องได้เลยไหมจริงๆมันพิมพ์ออกมามันก็แห้งเลยครับเราจับเราทำก็คือทำได้ทุกอย่าง
อืม ปริ้นแต่ละภาพนานไหมคะหรือว่าอยู่ที่ขนาดของภาพอยู่ที่รายละเอียดของภาพด้วย
อันนั้นด้วยครับผมคือถ้าเกิดสีเยอะเนี่ยมันก็จะละเอียดแล้วมันก็จะช้านิดนึง
อือหือ
แต่ว่างานเราเนี่ยเราไม่ได้ทำงานเป็นจำนวนเราทำงานเป็นงานฝีมือเป็นงานละเอียดอยู่แล้วการพิมพ์ fine art เนี่ยเป็นงานฝีมือเพราะฉะนั้นช้าเราก็รอได้ครับ
ต้องถามกันว่ามีไว้ทำอะไรอะคะ
ตัวนี้ไอ้พวกนี้ครับมันจะเป็นไฟหลอดไฟที่เรานำมาให้ลูกค้าเขาจะเป็นหลอดไฟยี่ห้อโซลักซ์ครับมาจากอเมริกา หลอดไฟตัวเนี้ยมันจะเป็นหลอดไฟที่เขาเรียกว่า full daylight spectrum สีครบเหมือนแสงอาทิตย์ ทีนี้เวลาเราจะดูภาพว่าพิมพ์ออกมาแล้วสีตรงกับจอหรือยังเราก็ต้องมาดูใต้แสงที่สีครบ
เป็นแสงอาทิตย์
แสงที่ใกล้เคียงแสงอาทิตย์มากที่สุดที่สีครบไม่งั้นล่ะเราดูสมมติเราดูใต้ไฟธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะติดเขียวๆสีแดงก็ไม่ค่อยสวยสีเขียวก็เขียวเกินดูไปก็ไม่ตรงกับจอสักทีแล้วก็กลับบ้านแล้วก็บ่นว่าซื้อ
อือหือ อ๋อ
calibrate ก็แล้วซื้อจอดีก็แล้วปรินเตอร์ก็แพงแพง มาถึงแล้วยังปริ้นไม่สวยสักที
ทำไมยัง อ่าฮะ
ปัญหามันคือเราอาจจะตายตอนจบคือเราดูใต้ไฟที่ไม่มีคุณภาพ
อืม
วิธีหนึ่งแก้ก็คือเดินออกไปดูข้างนอกตอนเที่ยงเฮ้ยตอนกลางวันนะครับผมตอนไหนก็ได้ตอนกลางวันแสงมันจะครบแต่ถ้าเราทำงานตอนกลางคืนแหละครับ
อืม เล็กๆน้อยๆที่แบบไม่ได้รู้มาก่อนเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ คราวหน้าเราคงได้มีโอกาสคุยกันในเรื่องการทำงานของปรินเตอร์ที่เยอะกว่านี้วันนี้ต้องขอบคุณคุณกิตมากเลยสำหรับ
ยินดีครับผม ขอบคุณมากครับผม
ความรู้ที่แบบว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะ
ครับผม